ว้าว อะไรเนาะเดือดอยู่ในหม้อนะคะ <laughs> เมื่อวันที่ 5 ธันวาคมนะคะ ที่ฝันมาเนาะวันเป็นวันพ่อนะคะ ก็ วันนี้วันที่ 10 ก็เป็นวันหยุดอีกเช่นกันนะคะ วันรัฐธรรมนูญก็เมื่อวันที่ 5 ได้มีโอกาสนะคะ ไปเยี่ยมคุณแม่นะคะ แล้วก็พี่ๆนะคะพี่สาว ได้ของฝากมาด้วยนะคะกำลังต้มอยู่เลย ว้าว คือเผือกต้มนั่นเองนะคะ ก็กำลังต้มอยู่นะคะ รสชาติก็กำลังแบบ ฟูๆนะคะ เป็นปุยนุ่นเลยนะคะกำลังอร่อย หรือท่านใดจะเพิ่มความหวานในการที่จะจิ้มน้ำตาลอีกก็ได้นะคะ เป็นอาหารในช่วงนี้นะคะที่มีมันเทศนะคะเผือกนะคะต่างๆที่เป็นของอยู่ใต้ดินในลักษณะนี้จะเป็นช่วงเขานะคะ มัน 5 นาทีอะไรแบบเนี้ยนะคะจะเยอะ กำลังต้มนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นึงก็จะสุกแหละไม่นานจนเกินไปนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นของฝาก สำหรับ เตาไฟฟ้าตัวนี้ค่ะ ยังใช้ดีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ใช้มาแบบนานหลายปีแล้วก็ยังใช้ดีอยู่นะคะ สะดวกสบายสำหรับท่านใดที่อยู่ในหอพักอะไรแบบนี้นะคะ นักศึกษานะคะ หรือคนทำงานใน ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ ซึ่งก็ใช้ได้ดีเลยนะคะ เริ่มต้นบุหงาก็จะใช้ความร้อนอยู่ที่ 18 นะคะ เป็นแบบต้มนะคะ มีต้ม มีทอด มีบาร์บีคิวนะคะ เพิ่มพลังได้หรือจะตั้งเวลาก็ได้เช่นกันนะคะ ที่เป็นตัว timing ตรงนี้นะคะ นี่บุหงาจะเปิด 18 ก่อนนะคะ เพื่อ speed ให้เขาเดือด พอเดือดสักพักนึงก็จะค่อยลดนะคะ ความร้อนลงนะคะ ให้เขาค่อยๆอุ่นระอุระอุนะคะ ก็มองดูถ้าเนื้อนะคะ หรือเปลือกตัวนี้ปริแสดงว่าสุกแล้วเป็นอันใช้ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะ เอาละท่านผู้ชมค่ะน่าจะได้แล้วแหละนะคะ เดี๋ยวจะลองตัก1ชิ้นนะคะ มาลองชิมดูนะคะ มองผิวเผินนะคะ เปลือกปริแล้วแหละนะคะ แล้วก็ลองเอาช้อนจิ้มนะคะ เนื้อเขาก็เปื่อยแล้ว เดี๋ยวจะตักมาชิมชิ้นนึงนะคะ กลิ่นหอมนะคะ ไม่ได้ทานนานแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้กลับบ้านก็จะไม่ได้ทานเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ ถูกแล้ว สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว เดี๋ยวขอไปดับไฟก่อนนะคะ สุกแล้ว ไปดับไฟมาแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ ว้าว ควันคลุ้งเลยค่ะ <laughs> ไปตักมาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวจะจิ้มน้ำตาลนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ปกติรสชาติของเขาก็พอดีแล้วแหละนะคะ เราสามารถที่จะจิ้มน้ำตาลก็ได้ มาทานด้วยกันค่ะ บางท่านอาจจะจิ้มน้ำตาลก็แล้วแต่ชอบนะคะ หรือชอบแบบรสชาติแบบสดๆนะคะ เป็นเนื้อของเผือกโดยตรงก็อร่อยอยู่เหมือนกัน แล้วแต่ชอบ ร้อน <laughs> ประมาณนี้ค่ะ อร่อยมาก ก็แถวบ้านบุหงาก็จะมีขายเหมือนกัน กิโลละไม่แน่ใจนะคะ 30-40 บาทประมาณนี้นะคะ พี่สาวก็แกก็ขุดขายบ้างบางส่วนนะคะ กิโลละ 30 หรือ 35 บาทนี่แหละ แต่ก็หมดชุดแล้วนะคะ ก็มีประมาณนี้ปลูกแค่พอได้ทาน แล้วก็แบ่งขายนิดหน่อยเนาะ นุ่มอร่อย เป็นแบบแง่งของเผือกนะคะ ถ้าเป็นหัวจริงๆจะใหญ่ บุหงาก็จะต้มกินก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแง่งของเขาซึ่งมันก็จะใหญ่อยู่ บางท่านก็เอาไปแกงปูเนาะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ อร่อย คลิปนี้ไปแล้วนะคะ พระเจ้าอวยพร สวัสดีค่ะ